เด็กๆโอ้ให้มาวิ่งเล่นข้างนอก ไปหาพี่โควิดอีกแล้ว เอาสมหวังออกมาก่อน สมหวังพาน้องมาเล่นมั่วอีกแล้ว อีกตัวหนึ่งกองฟาง เดี๋ยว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  ไปให้มาเล่นโอ้ย โอ้ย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  ยิ่งไม่อยากเข้ามาอยู่ขนาดฉีด ฉีดพวกเห็บเม็ดแล้วก็จะไม่อยู่แล้วนี่ครับ ไป นี่เอาออกมาเลย โห เมื่อวานอันนี้อันนี้รอยวัวนะครับแปลงผักเรา ได้ วันนี้เราก็ได้กะเพรามาใหม่กับมะนาวนะครับ ต้นกะเพรากับต้นมะนาวก็จะมาปลูกอีกรอบแล้วครับ ก็มีมะนาวด่างด้วยครับเราเห็นในร้านเราก็เลยเอามาด้วย <laughs> มะนาวด่างครับไม่รู้ใครเคยเห็นไหม เผื่อเป็นราคาบ้างครับดีกว่าปลูกมะนาวเฉยๆ อืมเออ สมหวัง ระวังนะสมหวัง โอ้รอยรอยวัวเรา อืม ตอนแรกระวังระวังลูกแมว แต่ไม่ระวังวัว อืม เดี๋ยวเราจะขุดปลูกต้นกะเพราก่อนครับกับต้นมะนาว อืม อืม แบบ อืมบุญหลาย <laughs> อันนี้ต้องโทษสมหวังนะเพื่อนสมหวังเนี่ยน้องโควิดเนี่ยมาทำลายแปลงผักเราเนี่ย สมหวังเนี่ยชอบมากเลยวัวเนี่ย เอ้าอีกสองตัวไปไหนอีกแล้ว ฮะ อีกสองตัวไปไหนแล้ว อ๋อนี่ไง แล้วอีกตัวละ อ้าวไปอีกแล้วไปอีกแล้วอย่าไปเลยบุญหลาย วัวมันจกกระปก โน่นโน่นอีกตัวหนึ่งมาเล่นกับพี่มีโชคโน่นฝั่งโน้นไป อืม พี่สมหวัง อืม พี่สมหวังห้ามพาน้องๆไปหาน้องโควิดอีกนะ อืม อ้าวเฮ้ย ต้องคอยระวัง แต่ออกไปฝั่งนี้ได้นะมันมันมีสนามหญ้าเนี่ย แต่ไปฝั่งคอกวัวไม่ได้ครับ มันสกปรกเกิน
เดี๋ยวพี่โควิดจะเหยียบเอา
อืม เออ เดี๋ยวพี่โควิดจะเหยียบเอา <laughs> อีกตัวทำอะไรนะ
ออก ออกมา
เขาจะปลูกต้นไม้
เขาจะปลูกตรงนั้นน่ะ ต้นมะนาวอ่ะ เขาจะปลูกมะนาว
โอ้ยรอยเหยียบ รอยเหยียบต้นมะเขือเรา อืม วัวเข้ามาเมื่อวาน โอ้ยอันนี้เป็นหลุมเลย
เอามะนาวไว้ตรงนี้ปะ
ได้ ได้เหมือนกัน
หรือว่าเอาไว้ตรงไหนอะ
เอาไว้ตรงนี้แหละ อัดกันไว้ มะนาว
มะนาวมันต้นใหญ่นะ
มะนาว มะนาวด่างก็มีครับโลกเรา โอ้ย แมว โอ้โห ตัวนั้นไปไกลเลยครับ ไปถึงสระน้ำเลยตัวนั้น แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่ามันมันสะอาดอยู่นะครับ มันโล่งๆนี่ครับ อ่ะสองตัวนี้เริ่มตามไปแล้ว อืม อ้าว พี่สมหวัง เดี๋ยวจับต้นมะนาวก่อน
ลึกพอไหม
อืม น่าจะโอเคแล้ว
ไหว
เดี๋ยวไปดูลูกแมวก่อน โอ้พริกก็ล้มด้วย เดี๋ยวหาอะไรมาค้ำ อ่ะ เดี๋ยวไปดูลูกแมวก่อน เดี๋ยวมาดูลูกแมว เฮ้ย มาไกลเลยนะเนี่ย อึ๊บ ครับ ก็อันนี้ก็ห่างจากตัวบ้านนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เราก็พยายามทำความสะอาดอยู่นะครับ แถวนี้ <laughs> อีกตัว อีกตัวมาไกลเลย ไป อันนั้นสระน้ำลึกท่วมหัวเลยนั่นนะ อันนั้นก็เป็นฝั่งทุ่งนานะครับ อันนี้ฝั่งหลังบ้าน พี่สมหวัง พี่สมหวังเจออะไร พี่สมหวังเจออะไรไหม พี่สมหวังกินหญ้านะครับ แล้วก็ปลูกผักก่อน สมหวังออกมาบ่อยๆดูน้องเลยนะนะ น้องก็เพิ่งครั้งแรกนะที่ออกมา หืม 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 มาไกลเลยนะวันนี้ ระวังตกน้ำนะ เฮ้ย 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 เอาไง ส้มหล่น ส้มหล่นทำไมมาไกลยังเลย พี่สมหวังยังไม่ขนาดนี้นะ ไป บุญไหล บุญไหล อ๋อฝนฝนเริ่มตกแล้วนะครับ จึ้มจึ้มแล้ว วาย ปะ มีโชคห่างจากบ้านร้อยเมตรแล้วมั้งเนี่ย มาเดี๋ยวตกน้ำฝนตกแล้วเนี่ย ฝนตกแล้วไป กลับกลับโอ้พี่ส่งหมองก็ตามมาด้วย อ้าว แล้วมาเงี้ยวเงี้ยวทำไม สมหล่นไป มาไกลแล้วเนี่ย พี่สมหวังมาตามแล้วเนี่ย แม่ผมไม่ไม่ได้มาด้วยวันนี้ ไป เรากลับดีกว่า อุ๊บโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราพากลับก่อนครับมันไกลเกิน ไปสมหวัง สมหวังไป ฝนตกแล้วสมหวัง มามามาฝนตกแล้วมา โอ้ไกลเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาตัวแรกก่อน เอาตัวแรกก่อนฝนตกแล้ว เออดีครับดีมากเลย กลับกลับมาหมดแล้วครับยกเว้นสมหวังปะ ไปฝนตกแล้วโอ้ย อืมน่ะ โอเคโอเคเรา ไป ฝนตกแล้ว เราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมะนาวมีลูกด้วย <laughs> อันนั้นก็น่าจะเอาไปแอบไว้ก่อนก็ได้นะ เขาแอบเข้าร่มก่อนนะอีกอีกตัวหนึ่งนะ
อืม เดี๋ยวเอาไปไว้ในโรงเรือน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าดีมากเลยตัวนี้เข้าไปก่อนแล้วไป
ไม่ต้องเป็นรถไฟ
มา พอดีฝนตกนะครับด้านนอก เดี๋ยวจะตามเข้ามาให้ครบทุกตัวครับ สว่าง กลับมาแล้ว น้องๆเขารอแล้วนะ